อืมกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทาง ไอ ที กันเป็นประจำในทุกวันในช่วงเช้า เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทาง ไอ ที ครับ ก่อนที่เราจะไปอัปเดตข่าวสารในช่วงเช้าวันนี้ ใครที่เพิ่งเข้ามารับชมนะครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจ กด Subscribe ช่องใหม่ของเราด้วยนะครับ POPOB Channel IT เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่เราอัปเดตให้เราได้รับชมกันในทุกๆวันครับ ข่าวแรกที่เราจะมาอัปเดตเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือแบรนด์ Redmi ครับ ในรุ่นของ Redmi สิบ เอ็กซ์ อาจจะเป็นโทรศัพท์มือถือที่มาพร้อมกับชิปเซ็ต Helio จี แปดสิบห้า เป็นรุ่นแรกของโลกด้วยที่มาพร้อมกับชิปตัวนี้ ในราคาเริ่มต้นเนี่ยราวๆ หกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นลุ้นเปิดตัวให้เราได้เห็นกันในเร็วๆนี้นั่นแหละ กล้องหลังมา สี่ ตัวครับ ให้มาเลนส์หลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซล มาพร้อมกับ Android สิบ น่าสนใจจริงๆ มาดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันครับ หลังจากที่มีข้อมูลเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน Redmi รุ่นใหม่ ในรหัส เอ็ม สอง ศูนย์ ศูนย์ สาม เจ หนึ่ง ห้า เอส ซี ที่คาดว่าจะเป็น Redmi Note เก้า ได้ผ่านการรับรองในประเทศจีนเมื่อสัปดาห์ก่อนที่ผ่านมา ล่าสุดนะครับก็มีรายงานออกมาอีกรุ่นหนึ่งพบว่า Redmi เอ็ม สอง ศูนย์ ศูนย์ สาม เจ หนึ่ง ห้า เอส ซี ที่ผ่านการรับรองอีกครั้งกับผู้ให้บริการเครือข่ายสัญญาณโทรศัพท์มือถือในประเทศจีนพร้อมเผยชื่อว่า Redmi เอ็กซ์ สิบ สี่ จี ครับ บนหน้าเว็บดังกล่าวนะครับ มีให้เห็นถึงราคาด้วยว่า Redmi สิบ เอ็กซ์ ที่ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า หยวนหรือประมาณ หกพันเก้าร้อย บาท พร้อมกับสเปคตัวเครื่องบางส่วนครับ ตัวเครื่องน้ำหนัก สองร้อยห้า กรัม หน้าจอ หกจุดห้าสาม นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus ครับ ชิปเซ็ตเป็น MediaTek Helio จี แปดสิบห้า ถือว่าแปลกใหม่ดีสำหรับชิปเซ็ตตัวนี้ RAM หก กิก หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ครับ เพิ่ม microSD card สูงสุด ห้าร้อยสิบสอง กิกกล้องหลัง สี่ ตัว แบ่งออกเป็นเลนส์หลัก สี่สิบแปด ล้าน แปด ล้าน สอง ล้าน และ สอง ล้าน กล้องหน้า สิบสาม ล้านพิกเซล เป็นการเจาะรูวางกล้องหน้าไว้บนหน้าจอ มาพร้อมกับ Android สิบ เอ็ม ไอ ยู ไอ สิบเอ็ด พอร์ตการเชื่อมต่อ ยู เอส บี Type C และมี สาม สีครับ Sky Blue Pen Morning Green นะครับ แล้วก็ Ice Fog White นะครับ หากว่าข้อมูลในข้างต้นเป็นความจริงทั้งหมด ก็ถือว่า Redmi สิบ เอ็กซ์ จะได้เป็นโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนรุ่นแรกของโลกที่มาพร้อมกับชิปเซ็ต MediaTek Helio จี แปดสิบห้า รุ่นล่าสุด ทั้งนี้ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับ แต่ถ้าหากพิจารณาข้อมูลทั้งหมดเนี่ยคิดว่าตัว Redmi สิบ เอ็กซ์ อาจจะเปิดตัวให้เราได้เห็นกันในเร็วๆนี้ และถ้าหากมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติม เราจะมาอัปเดตให้ทราบกันนะครับ
Xiaomi.
มาต่อที่ข่าวที่ สอง ครับ มาอยู่ที่แท็บเล็ตบ้าง มีการเปิดตัว Huawei MatePad สิบจุดสี่ นะครับ มาพร้อมกับชิปเซ็ต Kirin แปดหนึ่งศูนย์ ลำโพง สี่ ตัว และรองรับ M-Pencil ด้วย ขอราคาเริ่มต้นที่ แปดพันเจ็ดร้อย บาท Huawei เปิดตัวแท็บเล็ตระดับกลางครับ ที่ชื่อว่า MatePad ขนาดหน้าจอใหญ่ที่ สิบจุดสี่ นิ้วออกมาอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจมากโดยแท็บเล็ตตัวนี้นะครับ จุดเด่นของเขาคือ Kirin แปดหนึ่งศูนย์ ในเรื่องของชิปเซ็ตลำโพง สี่ ตัวแบตเตอรี่อึดที่ เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์และยังรองรับปากกาด้วย ราคาของเขาเนี่ยในประเทศจีนนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า หยวนหรือประมาณ แปดพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้น Huawei MatePad ตัวนี้มีค่าความสว่างของหน้าจออยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ นิต พร้อมกับรองรับการอ่าน e-book mode ด้วยนะครับเหมาะสำหรับคนที่ชอบอ่านหนังสือ ตัวชิปเซ็ต Kirin แปดหนึ่งศูนย์ เนี่ยบนสถาปัตยกรรมเทคโนโลยี เจ็ด นาโนเมตร มาพร้อมกับ ซี พี ยู Mali จี ห้าสิบสอง ครับ โดยประมวลผลเป็น เอ ไอ เอ็น พี ยู ของ Huawei MatePad รุ่นนี้ ในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับที่ให้มาเยอะถึง เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์เนี่ยเขาบอกว่าเปิดดูหนังต่อเนื่องได้ยาวนานถึง สิบสอง ชั่วโมง เล่นเกมกราฟิก สาม มิติได้ต่อเนื่องถึง เจ็ด ชั่วโมงครับ และรองรับการชาร์จระบบนะครับ สิบแปด วัตต์อีกด้วย สามารถชาร์จทิ้งไว้ สามสิบ นาที แบตเตอรี่ก็ได้มาถึง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ศูนย์ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลา สองจุดแปด ชั่วโมงเท่านั้นเองครับ ถือว่าเยอะเหมือนกัน กล้องบ้าง รุ่นนี้นะครับ ให้กล้องหลังมา หนึ่ง ตัว แปด ล้านพิกเซล พร้อมไฟแฟลช แอล อี ดี กล้องหน้า หนึ่ง ตัว แปด ล้านพิกเซลครับ พอร์ตการเชื่อมต่อ ยู เอส บี Type C มาพร้อมกับ Android สิบ เขาทับด้วย อี เอ็ม ยู ไอ สิบจุดหนึ่ง ครับ มาดูที่ราคาบ้าง รุ่นนี้วางขาย สอง สีครับ คือสีน้ำเงินและสีขาว เป็นรุ่นของ Wi-Fi แล้วก็ สี่ จี แอล ที อี Wi-Fi ก่อนละกัน ในรุ่นของ RAM สี่ กิก หน่วยความจำ หกสิบสี่ อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า หยวนหรือประมาณ แปดพันเจ็ดร้อย บาทครับ และอีกรุ่นหนึ่งคือ RAM หก กิก หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า หยวนหรือประมาณ หนึ่งหมื่น บาท และในรุ่นของใส่ซิมมีสเปคเดียวคือ RAM หก กิก หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า หยวนหรือประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทครับ เดี๋ยวจะเริ่มขายอย่างเป็นทางการในประเทศจีนเป็นที่แรก ในวันที่ ยี่สิบหก เมษายนนี้ ส่วนประเทศไทยนั้นจะเอาเข้ามาหรือเปล่า ไว้เรามาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ และทั้งหมดนี้คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่นำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ แล้วคนนี้ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage และผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนกับอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย